อานุภาพแห่งบุญย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมบุญกุศลตราบเท่าชรา ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดมหินตะเลประเทศศรีลังกาซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในประเทศศรีลังกาเนื่องในปีวาระสยามวงศ์ครบรอบ สองร้อยหกสิบ ปีที่ชาวไทยและชาวศรีลังการ่วมกันฟื้นฟูพุทธศาสนาและก่อตั้งสยามวงศ์ในประเทศศรีลังกามายาวนานถึง สองร้อยหกสิบ ปีเนื่องในวาระอันดีนี้มูลนิธิธรรมสนองแผ่นดินและบริษัท True Life Go จำกัดจึงได้ร่วมกันจัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคีขึ้นจำนวน สองร้อยหกสิบ กองเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมสร้างบุญอันเป็นมหากุศลเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงสืบไปสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง สี่ สาม แปด เจ็ด